วันนี้นะครับลุงช่างจะพาพวกเรามาคลายข้อกังวลในการซื้อบ้านโครงการที่สร้างด้วยระบบ Precast กัน ข้อกังวลหลาย ๆ ข้อ วันนี้จะถูกเคลียร์ ตรงประเด็นให้เรารู้เลยว่าเขาแก้ไขยังไง และแก้ไขแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวตามลุงช่างไปดูกันครับ ตอนนี้นะเรามาอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้คือเสร็จแล้วถูกปะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งเราทำคืออะไรตรวจแทนลูกค้าก่อน
ใช่ครับ ก็คือเป็นทีม QC ของเรา
ตรวจประมาณไหน
ตรวจเสมือนบริษัทจ้างตรวจ แล้วก็จะมี report ให้ลูกค้าทุกหลังนะครับ
อ๋อ
ที่ว่าจะเข้ามาตรวจเองเนี่ยเราก็จะมี
อ่า
report แล้วว่าเราเคยตรวจอะไรมาบ้างนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็พาลูกค้าเข้าชม
สมมติบ้านหลังนี้ผมซื้อแล้ว
พี่เป็นลูกค้านะ
ผมเป็นลูกค้าแล้วผมคุณกำลังจะตรวจใช่ไหม
ครับ ครับ
ผมขอเข้ามาดูด้วยได้ปะ
ผมเป็น QC แล้วก็จะพาพี่ตรวจบ้าน
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรวจอะไรบ้างพาไปดูหน่อย บ้านผมเท่ไหม คุณเห็นข้างนอกเป็นทาวน์โฮมใช่ไหม
Double Volume
ผมได้ double volume นะบอกก่อนนะ <laughs> ว่าต่อ
ครับ ตรงนี้นะครับก็คือตรวจในส่วนของ Visual Check ของงานสถาปัตย์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานสีงานผนังความเรียบของผนัง นะฮะเห็นไหมฮะ
ของเราทั้งหมดคือ Precast นะ
Precast ใช่ครับ Precast เป็น Precast
Precast ข้อดีหนึ่งคือเราไม่มีงานฉาบ
ครับผมเป็นงาน skim
คือเดิมอ่ะ คนที่จะซื้อบ้านเนี่ยจะกังวลเรื่องนี้แหละพอเป็น Precast ลุงช่างคะแข็งแรงเนี่ยทุกคนรู้เรื่องแข็งแรงเพราะมันแข็งแรงกว่าอิฐ
ใช่ครับ
แต่ทุกคนก็กลัวเรื่องรอยต่อ ทุกคนรู้ว่าเอ้ยอุดไปตอน มารับโอนอ่ะเอาตรงๆอ่ะ ไม่มีปัญหาถ้าอยู่ไปแล้วมันมีปัญหาเราเคยเจอปัญหานี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ยอมรับว่าเคยเจอ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรา test กันมา 1 ปี เรามั่นใจในเรื่องของตัวรอยต่อของเราที่ใช้ในส่วนของเป็นประเภทที่เป็นซีเมนต์ flex ที่ยืดหยุ่นได้นะครับ ปัญหาเนี้ยก็เรามั่นใจว่าเราแก้ไขให้ลูกค้า ที่แจ้งซ่อมผ่าน แต่โครงการใหม่เนี่ยเราใช้มาตรฐานนี้ทั้งหมด
ใช้หมดเลยใช้ตั้งแต่ต้นเลย
ถูกต้องครับ
ใช้มานานยัง
ปีหนึ่งแล้วครับ ของโครงการ
เป็นอันว่าเรื่องนี้จบไป
ที่ใช้ ใช่ครับ
มั่นใจได้นะ
มั่นใจครับลุงช่าง
มั่นใจได้จบเพราะนี่เรื่องใหญ่สุด
ครับผม
เรื่องใหญ่สุดเพราะว่าเวลาเดินเส้นแล้วเรารู้กันอยู่ว่าแก้ยาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
อย่างรอย crack เล็กๆอย่างเงี้ย บางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้ เป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่มันเป็นเรื่องของความสบายใจ ถูกต้องครับ เราไม่อยากให้ลูกค้ากังวล
คนเราซื้อบ้านเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่เขากังวลผมรู้ อ่ะแล้วอย่างเงี้ยพอบ้านเราอ่ะ ปุ๊บนอกจากตรงนี้แล้วนะทั่วๆไปนะที่จะเข้าอีกอันหนึ่งนะที่เราต้องรู้นะ หน้าต่างประตูริมอลูมิเนียม
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ ตัวนี้เนี่ยเราเน้นมากเลยก็คือในเรื่องของตัวอลูมิเนียมเนี่ยคือเราจะไม่ได้ตรวจแค่การใช้งาน นะครับ แต่เราจะฉีด test น้ำเนี่ยนะครับทุกหลังนะครับ ตอนตรวจรับบ้านกับลูกค้าเนี่ยเราใช้ทีมงาน QC ของเราเอง
อ่า
ก็ฉีดตามหลักการเลยคือเสมือนฝนนะครับ บาน fix บานเปิดกรอบบานรางนะครับ เรา test ทุกขั้นตอนครับผม
อันนี้ test นะ
ครับ
นี่ test หลักๆโอเคผมถามสองเรื่องละ นอกนั้นอ่ะโครงการ QC อะไรบ้าง
ครับก็เหมือนที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเราจะตรวจในส่วนของ End Product ก่อนส่งมอบลูกค้าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องตรวจอยู่ประมาณอีก 2-3 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่ 2 ของเราเนี่ยคือการตรวจ QC2 นะครับตรงนี้ตรงกับที่ลุงช่างกังวลเลยก็คือการตรวจโครงสร้างโครงสร้างเนี่ยคือหลังจากติดตั้งแล้วเราต้องตรวจรอยต่อทั้งหมด
อ่า อ่า
วัสดุที่ใช้ในการซีลรอยต่อ
อ่า
นะครับตรงนั้นก็คืออยู่ในขั้นตอนของ QC2
ก็ช่วงนั้นนะผมไม่เห็นแล้วผมก็ต้องแน่ใจว่าทางเนี้ยทำ
ครับเป็น QC2 ของเรา QC3 นี่ก็จะเป็นเรื่องของการก่อฉาบ
อ่า
ก่อนส่วนใหญ่จะเป็นพวกช่องฉาบ
อ่า
งาน Precast ก่อฉาบน้อยอยู่แล้วไม่เหมือน
อ่า
conventional
อ่า
นะครับแต่มีงานก่อฉาบเราก็ถือเป็น QC3 คือความเรียบของผนังมาตรฐานของงานก่อ
อ่า อ่า
QC4 นะครับก่อนที่ปิดฝ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะต้องตรวจในเรื่องของระบบไฟและประปา
นั่นแหละคือคำถามผมเพราะว่าตัวหนึ่งที่เจ้าของบ้านเองอ่ะ ไม่ค่อยมีความรู้รวมทั้งผมด้วยนะต้องบอกนะคือเรื่องของระบบน้ำกับไฟแล้วส่วนใหญ่คือเราไม่เห็นแต่ผมอ่ะอยากให้แน่ใจว่าเฮ้ยระบบที่มันอยู่เบื้องหลังมันอ่ะ
ครับ
มันมีการตรวจอะไรไหม
ครับ
อย่างน้ำมีการตรวจอะไรให้ผมไหมท่อใช้อะไร
ครับท่อ PPR ครับของที่นี่แต่ใน PPR ครับเราจะใช้ PPR ทั้งหลัง
ไม่ใช่ ไม่ใช้ PVC เหรอ
ไม่ครับ
แล้วมีการ test อะไรบ้าง
ก็ในส่วนของตัวท่อน้ำทิ้งนะครับเราก็จะขังน้ำ test ในส่วนของท่อน้ำดีเนี่ยแน่นอนเลยคือใช้ pressure gauge ในการ test
อ๋อมี pressure test ให้ด้วย
อัดแรง ดัน ใช่ครับแล้วก็24ชั่วโมงกลับมาดูแรงดันนะครับไม่ให้ลดนะครับในส่วนของไฟนะครับก็คือจะ test วงจรทั้งหมดส่วนรายงานการตรวจทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น QC 1 2 3 4 และ End Product เนี่ยจะรวมอยู่ในเล่มเดียวกัน นะครับแล้วก็ QC จะพาลูกค้าตรวจเหมือนพาลุงช่างตรวจวันนี้ครับ
นี่คือเรื่อง QC เดินตามดูข้างบนหน่อย เฮ้ยไม่เคยเห็นทาวน์โฮมมี double volume หลังที่เราดูอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านตัวอย่างถูกป่ะ
ตัวนี้เป็นบ้
เป็นบ้านที่เราจะมอบลูกค้าเลย
านของลุงช่างที่ลุงช่างมาตรวจวันนี้
ใช่ เพราะบางคนบอกว่าพามาดูบ้านตัวอย่างสิมันก็สวยไปหมดต้องเคลียร์ก่อนนะหลังเนี้ย บังเอิญจังหวะที่ QC อยู่เป็นบ้านที่จะส่งมอบลูกค้าเพราะนั้นถ้าบอกว่าตรงเนี้ยโอเคหมายความว่า มันคือมาตรฐานเรา
ครับ
แต่ถ้าบอกเป็นบ้านตัวอย่างคนก็แน่บ้านตัวอย่าง
ไม่ใช่บ้านตัวอย่างก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครับลุงช่างความเรียบของโมนยังไงก็เรียบกว่ามือ
ไม่ใช่ ใช่ มันทำในโรงงานน่ะมันทำในโรงงานน่ะทีเนี้ยถ้ามาประกอบติดตั้งดีซีลดี
ครับ
จบเดี๋ยวเราไปดูตอนตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือดูที่ประกอบโครงสร้างเสร็จยังไม่ทำงานสถาปัตย์บางคนสงสัยว่า Precast มันยังไงนี่ไงที่เห็นเนี่ย และตรงนั้นคือรอยต่อนี่แหละจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้แหละที่เราเรียกว่า Precast คือมันเป็นทั้งโครงสร้างและก็ตัวผนังไปในตัว
ถูกต้อง
แทนเสาแทนคานจบแทนผนังจบในตัว
ใช่ครับ
เพราะนั้นเวลาเขามาเขาก็ประกอบกันเสร็จแล้วตรงนี้แหละครับที่เราคุยกันว่ามันมักจะมีปัญหา ว่ามันแตกร้าวน้ำรั่วอะไรต่างๆซึ่งเรามีวิธี
กังวลเรื่องความแตกร้าวรอยแตกร้าว ใช่ครับ
ถูกไหมเดี๋ยวเราจะบอกว่าทำยังไงกันไง
ครับ ก็คือทุกรอยต่อทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวภายนอกเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวซีเมนต์เฟกนะครับก็ซึ่งมันมีค่าความยืดหยุ่นตัวเนี่ย
ไม่ใช่ PU
ไม่ใช่ PU
เคยใช้ PU มาแล้วสิใช่ไหม
เคยครับพอ
คือ PU นี่โอเคนะแต่มันยืดหยุ่นมาก
ครับและ
มันมักจะยุบใช่ไหม
ใช่ครับพอฉาบเสร็จปุ๊บ skim มักจะแตก นะครับตอนนี้เราก็เลยต้องมีวัสดุที่ฉาบให้เรียบได้และยืดหยุ่นนะครับตัวนั้นก็เป็นกลุ่มของซีเมนต์เฟกนะครับก็จะเรียบเหมือนกับที่ลุงช่างได้เห็นตัวอย่าง
คืออย่างนี้
และไม่แตก
PU เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีเดี๋ยวคนจะเข้าใจ PU ไม่ ดีทนเหนียวทุกอย่างดีหมดแต่มันมี character ที่มันมักจะหดตัวนิดหนึ่งถ้าพอว่าทำเสร็จเนี่ยตรงรอยต่อเนี่ยมันจะไม่กริปหรอก
ครับ
มันจะยุบแล้วยิ่งถ้าไป skim ทับตรงเนี้ย
ครับ
มันบางมาก
ครับ
มันจะแตก
ใช่ครับ
ถูกไหม skim แตกนะไม่ใช่ PU แตก
ใช่ส่วนที่แตกคือ skim coat
ส่วนแตกคือ skim coat
ใช่
ถามว่ามีปัญหาน้ำรั่วไม่มีนะใช้ PU ก็ไม่มีปัญหานะแต่มันจะเห็นเส้น
ใช่แล้วก็สร้างความกังวลให้กับเจ้าของ
แล้วเรา เพราะเราคนเจ้าของบ้านไม่รู้
ใช่ครับ
ก็จะกังวล เราก็เลย
แก้ปัญหา
ปีกว่าๆที่เจอตรงนี้มาก็เลยเปลี่ยนวัสดุเป็นซีเมนต์เฟล็ก
ใช่ครับ
ซีเมนต์เฟล็กก็จะมีความยืดหยุ่นเนี่ยลดลงมาจาก PU หน่อยแล้วไม่หดตัวถูกไหมแล้วมี base ซีเมนต์เพราะฉะนั้นมีความเรียบแล้วก็จับกับ
ใช่ครับ
skim coat
ใช่ครับ skim ก็คือแค่ skim บางๆแค่นั้น
คืออย่างนี้ใช้ซีเมนต์เลยก็ไม่ได้มันหดตัวแล้วแตกใช้ PU ดีแต่มันยืดหยุ่นมากแล้วหดตัวแล้วทำให้ทับหน้าด้วย skim ไม่ได้มันก็เลยมี
ครับ ยืดหดตัวมาก ครับ เหมือนวัสดุทับหน้าแตก
ตัวนี้ขึ้นมาตรงกลางว่ามี base ทั้งซีเมนต์แล้วมีความยืดหยุ่นของ PU อยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่
ทำให้ skim แล้วจบอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เหมือนที่เราดูเมื่อกี้
ใช่เป็นบ้านตัวอย่างที่ว่าเรียบแล้วก็ไม่แตก
ก็แค่นี้แหละที่อยากรู้ <laughs> หลังนี้คือหลังที่เราตกแต่งแล้ว
ใช่ครับ
เป็นบ้านตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ไทยนี้เลยแหละเมื่อกี้ที่เราไปตรวจก็คือไทยนี้ใช่ไหม
ครับบ้านลุงช่างที่ลุงช่างไปตรวจแล้ว
บ้านผมอะคืออันนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือตกแต่งให้ดูว่า final แล้วสามารถเป็นแบบนี้ได้เลยนะ
เฟอร์นิเจอร์ภายใน
นี่ Altitude Kraf Bangna อันนี้ชายนะชายนะครับ132ตารางเมตรป่ะ ไม่ต้องไปเที่ยวรีสอร์ทไกลๆแล้ว เนี่ยเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยแต่ที่ทำเพิ่มนะ
ใช่ครับก็ตัวนี้เป็นส่วนที่เราตกแต่งเพิ่มเป็นบ้านตัวอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีบางหลังก็ตกแต่งเนี่ยทำงานเพิ่มเป็นพื้นชั้น2นะครับตัวนี้ก็มี
ไม่ได้ทำให้นะ ตกแต่ งทั้งหมดที่เห็นตกแต่ง เนี่ยอย่างเงี้ยพูดถึงถ้ามันเป็นนั่นมันก็ต่อจากห้องนั้นเข้ามาได้เลย
ใช่ครับ
เป็น glass ขึ้นมาหน่อยก็จะโล่งเลยนะเพราะยังไงก็ยังเหลือ
ครับ
double volume ตรงนี้
ใช่ครับเหลือ double volume ด้านหน้า
แล้วมี หน้ามีหลัง
ใช่ครับ
ตรงนี้เหลือซอย
ตรงกลางที่เป็น double volume
อันนี้ต่อครัวหลังไว้
ใช่ครับ
ใครอยากต่อใครต่อก็ต่อ
ใช่ครับเพราะว่าเราทำโครงสร้างรองรับเอาไว้
ทำมาให้เลย
ใช่ครับโครงสร้างเนี่ยรับน้ำหนักไว้แล้วนะครับ
อ๋อ โอเค
ครับ Family Room ได้ตรงนี้ ใช่ครับ
ดูใหญ่มากพอแต่งแล้วเหมือนไม่เข้ามาข้างในอ่ะไม่เหมือนบ้านทาวน์โฮมอ่ะเหมือนบ้านเดี่ยว
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็น้อยหลังที่จะทำที่ทาวน์โฮมที่จะทำตัว Double Volume
Double Space Double Volume
ใช่ขึ้นมา
ลุงช่างแนะนำที่นี่เลยครับ Altitude Kraf Bangna ชาย บ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นนะครับ 132 ตารางเมตร 2-3 ห้องนอนที่สำคัญนะ double volume ด้วยสวยมาก space เพียงพอสำหรับคนที่จะเริ่มต้นครอบครัวแน่นอน แวะเข้ามาชมนะครับ หรือจะติดต่อมาทางช่องทางที่ลุงช่างขึ้นให้ไว้ตรงนี้ได้เลย